เราต่างมีชีวิต เราต่างมีหัวใจ เราต่างก็อยากได้สิ่งอันมากมาย อยากได้ความรัก อยากให้คนสนใจ เสาะหาไม่เคยเว้นวาย เพราะเราต่างไม่เคยพอ เราต่างก็ร้องขอ
แม่อยู่ไหม
แม่อยู่ฝั่งนู้นค่ะ
เหรอ
จ้ะจ้ะ
เอาสบู่เอาของมา หลายอย่างเดี๋ยวไปโน่นไป เปิดประตูหน่อย แม็กเอาข้าวสารมาแม็ก
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
ไปแจกของแจกของ
ร้องไห้ ขอเพียงมี
แจกสบู่แจกมะนาว
ปลอบใจ สัก
แจกสบู่มะนาวข้าวสารอาหารแห้งเวชภัณฑ์ยา โอ้ยตัวเล็ก โอ้โหนี่ทำบ้านใหม่อย่างสวยงามเลยเนี่ยมา สาธุสาธุ อ้าวเขาเปิดประตูให้เข้าแล้ว แม่สำลี โอ้แม่สำลีอยู่ไหน โอ้สะอาดขึ้นเยอะเลยว่ะ มาเที่ยวนี้สะอาดขึ้นเยอะเลย เข้าไปทางนู้นเหรอ ฉันเข้าทางนี้เหรอ
แม่
ที่เดียวกันแน่นะ
อย่าร้องไห้
ทางนี้ก็ได้
สวัสดีปีใหม่จ้ะแม่
วันนี้เขาไม่ค่อยให้เราไปไหนอะนะ
แม่สวัสดี
สาธุสาธุ
ว่ารถ
อ้าว
ใครอ่ะใคร
นี่ให้ยา อันนี้มะนาว มะนาวแก้โควิดเด้อ นะ มะนาว อ้าว
โคล่า
แล้วก็มะนาวส้ม เวชภัณฑ์ยา ตังเช่าด้วยนะ ยาเหลืองแล้วก็โอวัลตินน้ำชากาแฟโอวัลติน
ร้องอีกแล้ว
ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วอย่าร้องอย่าร้อง
ร้องอย่าร้อง
นึกว่าจะแย่
แล้วก็สบู่หอม
นึกว่าจะไปแล้ว
เออ
ทำไมอ่ะ แม่อย่าร้องอย่าร้อง
เป็นเลือด
สบู่นะ
ถ่ายเป็นเลือด
นี่แก้วนะสบู่
แม่อย่าร้องแล้วตอนนี้
สบู่ที่เราทำเองนะเนี่ย
ทำไมอยู่ทำไม
เอาสาธุ
ไม่มัน แบบแกฉี่เป็นเลือดเต็ม
โอเครับของก่อน เอาให้ข้าวสารอันนี้ก็เป็นข้าวสารมะลิหอมนะ แก้วสาธุเด้อ
ปีนี้ไม่ได้แจก
สาธุสาธุ
ตามบ้านไง
แจกตามบ้าน สาธุสาธุ
ฟังอยู่
ก็เลย เอาละไม่อย่าร้องอย่าร้อง
เขาดีใจเขา
แม่สำลี
เมื่อคืน
อุปถัมภ์ วิทยุมานาน เราก็เลยเอาข้าวสารเอาเวชภัณฑ์ยามีสบู่มีแมสมีอะไรต่ออะไร อยู่ในนี้ ส้ม แล้วก็โอวัลตินน้ำชากาแฟนะแม่นะ
สวัสดียัง
วันนี้ไปหลายแห่งแม่ ไปหลายแห่ง
สาธุยัง
ก็อาตมาก็จะมาสวดให้มีความสุขต่อไปนะแม่นะอายุเยอะแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวชยานโดโพธิยามูเลสกยานัง
ยกมือว่า
โหเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเล ลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังพโมตติสุนัขขาตังสุมังคลังสุขาปตังสุโหติตังสุขโน จะโสเยทังพรหมจาริสุปทาคินัง กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังพนิธิเตปทาคินา กตวานลพันตันเต ปาทาคีเน ก็ขออนุโมทนาคุณแม่สำลี อายุมากแล้ว80เท่าไหร่นะแก้ว
ย่าง85
85แล้วโอ้
ย่างเพราะตอนนั้นเป็น
นะ
81ย่าง81
ก็มีลูกสาวดูแล
นี่แหละไอ้แก้ว
ดูแลคุณแม่
ไอ้แก้วมัน
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย เป็นลูกกตัญญู
กตัญญูได้ดี
นี่คือแม่สำลีเลี้ยงอาหารพวก
แม่ไม่ต้องร้อง
พระที่เผยแผ่ธรรมะ มานานเดี๋ยวสัมภาษณ์แก้วหน่อย แก้ว ดูแลแม่กี่ปีแล้วลูกเนี่ย
อ๋อจะ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วนะตั้งแต่แม่ไม่สบายแต่ก่อนนี่ไป
ปีนี้
วพชกับแก้วไปถวายอาหารที่สถานีวิทยุ ก็ดูแลนี่เธอเป็นลูกกตัญญู ทุกคนนั่นแหละกตัญญูหมดเพราะว่าต่างคนต่างทำมาหาเลี้ยงชีพแล้วก็ดูแลแม่ด้วยอายุ แม่ติดเตียงอายุเท่าไหร่นะตอนนั้น82
81
81นะ81
อันนี้
ก็ไม่
4 ปีกว่าแล้ว
แม่สำลี
ปีที่5เลยวันที่
อยู่หน้าวัดดอนหวายท่านผู้ชม
เดี๋ยว
นี่ก็เลยแม่ สำลี ไปเจอพี่แดงแล้วก็ร้อง
ร้องไห้ทุกที
เขาสนิทกันกับพี่แดงครอบครัวนี้
ดีใจไงเขาจะร้อง
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เขาบ่นหาพี่ชายไม่ยอมนอน
แล้วพูดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
พูดได้พูดชัด
พูดชัดเหรอ
แม่พูดเร็ว
นี่เป็นยังไงบ้างเนี่ย ไม่เป็นไร
แม่อย่าร้อง
ได้มาเห็น ก็
แม่อย่า
ไม่ต้องจับแต่ว่า
พูดชัด
อย่างน้อยก็ คือมาได้เยี่ยมอย่างน้อย ปีละครั้งปีสองครั้งก็ไม่เป็นไรเนาะ นะ สาธุสาธุสาธุ
ใคร
ไม่เป็นไร
บอกท่านธีรวัฒน์
ก็เนี่ย
แล้วเปิดฟังนี่เสียงใคร
คนสูงวัยก็จะกลับเหมือนกลับมาใหม่อ่ะกลับมาเป็นเด็กใหม่ท่านผู้ชม
เสียงใคร จำไม่ได้
เนี่ย ก็เป็นผู้สูงอายุ นอกจากวันนี้เราจะมาแม่สำลี แล้วก็ไปแม่
เดี๋ยวไป
ฟองกูลแม่พรเพชร พ่อเกรียงศักดิ์แม่บางออนแม่วีราแม่
เห็น
วันนี้ 4-5 จะ
ตามบ้าน
วันนั้นฟัง
ประมาณ 7-8 จุด
เงียบไปอ่ะ
วันละ 7-8 จุดวันละ 7-8 จุด
หรือว่าเอฟปิดยังไงไอ้ตอนนั้นยังฟัง
สาธุนะแม่อนุโมทนาด้วยเนอะรักษาธาตุขันธ์ให้อยู่ได้
เลยนะ
นะแม่สำลีนะ
นี่ไปอีก10 แห่ง
สาธุตอนนี้พระบิณฑบาต
เพราะตอนนี้คือ
อาหารเยอะมากเลยต้องแจกคนทั่วไป
คนไม่เข้าไปไม่ได้เราก็ต้องเอาข้าวสารมาแจก
แต่ก่อนแม่ไปอาหารเอาอาหารไปส่งฉันได้อาหารแม่ตอนนี้พอ พระไปบิณฑบาตตั้งแต่แม่ไปไม่ได้ พวกเราก็บิณฑบาตได้เป็นกะละมังกะละมังเยอะเลย
ผอมลงแล้ว อ้วนกว่านี้อีก
ไม่ต้องห่วง
อ้วนกว่านี้
ตอนนั้น
ไม่ต้องห่วงแล้ว
อ้วนกว่านี้อีกนี่ตอนนั้น
ตอนนี้อยู่ได้แล้ว
ตอนนี้
วนเวียน อยู่ได้
เพิ่ งจะหายไข้
ก็เลยตมาก็ดี เป็นโรคร้ายกว่าแม่อีกอย่ายุไม่ยืนมันแย่หรอก ไปก่อนเอาขอบคุณนะแม่นะเนี่ยสบู่หอมเนี่ย เอาดูนี่หอมไหมเนี่ยเอา ดมดู
เอาไหม
หอมไหม ถ้าหอมแสดงว่าไม่เป็นโควิด <laughs> เพราะโควิดมันไม่รับรู้รสอ่ะ ไม่รับรู้รสเลยโควิด
ขอบพระคุณค่ะก่อน
เอาจับ
สาธุนะโชคดี
มือเขาหน่อยสิจับ
เห็นนะ
โชคดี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 
มือได้เดี๋ยวคนป่วย
คนป่วย
ฟังวันนั้น
ไม่เป็นไร
นั่นไงถามว่าใครท่านธีรวัฒน์
จำได้เนาะจำได้
จำได้
จำได้จำได้
สาธุ
วันนั้นเปิดให้ฟัง
เนี่ยสบู่เนี่ยเอาไว้ทา
แล้วบางทีให้ฟังพระสวดมนต์ไงแล้วเขาฟังทำนองแขกอ่ะเขาบอกไม่ใช่ทำไมจะไม่ใช่แม่ก็ตอนนี้ก็นี่ไงอยู่ที่อาจารย์เขาไปอัดเทปมาจากอินเดียนั่นน่ะบอก
ใช้ประโยชน์ได้เยอะแจกกันนะ ใช่ใช่
เขาหาไปเอาใครมาเปิดให้ฟังก็ไม่รู้ เขาไม่ชอบเขาจะฟังเสียงพระ
แสดงว่าฟังวิทยุอยู่นะ
ปีนี้ก็ยังไป2 รอบ
นี่ยังวิทยุเป็นไงวิทยุยังฟังได้ไหม ถ้าฟังไม่ได้เดี๋ยวจะเอาวิทยุมาให้
ก็ฟัง มันเสาอากาศมันหักอ่ะมันต้องเล่นเอาฟังไม่ได้ก็ต้องทนฟัง
โอเคเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยว
หันข้างโน้นหันข้างนี้
จะเอามาให้ใหม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไว้เอาวิทยุมาให้เมื่อกี้ก็ลืมไปเลย
ดิจิตอลให้ ใช่เมื่อกี้นะ
ลืมไปเลย
เมื่อกี้ลืมได้ยังไง
วันนี้ยาคูก็ไม่มาเมื่อวานหนูก็ลืม
สาธุอนุโมทนาด้วยแม่นะสาธุสาธุเดี๋ยวไปหลายแห่ง
ขอบพระคุณค่ะหนูจะว่าอาจารย์ก็ลืมกันหมดแล้ว
สาธุสาธุ
ไม่ลืมโอ้ย
โมทนา
วันนั้น
ลืม
แหม
อาจารย์ศิลาก็โทรมาเมื่อ2
ฉันลืมไม่ได้
วันเนี้ย
ลืมไม่ได้แม่สำลีกาแก้ว
เธอจะไปลืมได้ไงไม่ลืม
ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวมีพระคุณต่อสถานีวิทยุแม่นะ
เข้าไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะจะพูดกับเล็ก นอนบอกว่า
ใช่ไหมโอเคนะ
อาจารย์เขายังไปอินเดียนะเขาบอกเทปเก่าแบบไม่รู้สิวันนั้นนี่
โอเคสต็อปได้ลูก
เทปเก่า
อ๋อแสดงว่าเทปเก่าเพราะบางที
ใช่
เราต่างมีชีวิต เราต่างมีหัวใจ เราต่างก็อยากได้สิ่งอันมากมาย อยาก ได้ความรัก อยากให้คนสนใจ เสาะหาไม่เคยเว้นวาย เพราะเราต่างไม่เคยพอ เราต่างก็ร้องขอเป็นคนสมหวัง เราต่างก็ชิงชังที่จะเสียใจ คิดเห็นแก่ตัว ทำเพื่อตัวเป็นใหญ่ กอบโกยเก็บไว้จนตาย เอาไปไม่ได้สักอย่าง